สวัสดีครับ FC ทุกท่านช่องภูผาชัยชาแนล นี่รางวัลใหญ่
สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทางเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนต์มองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิรวยเฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
จบแล้วเหรอ
จบแล้วนะครับ ครับจบแล้วครับนะครับ
สาม
นะครับ
ผมก็ว่าผมได้ยินว่าสาม
จะจบอีกเพลงนึงเหรอ
เอออีกเพลงได้ยินว่าสามอยู่
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อสี ยน ลูกขอเรียนอัญเชิ
โอ้โห ดึงสายตรงเลยบ่
ญ
มาใจคอ
ประทับดงจำปา
โอ้โหเว้ยหนัว
นี ประทับดง จำปา นี
ไฟมันเต็มอีกแล้ว อ๋อแบตมันว่าเต็มมันเต็มร้อยอยู่ โอ้ยบ่ไปเลย รถสีใหม่บ่ หลายปีแล้ว
โอ้ยนอชายเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน
เพลงมันดัง
เห็นสองตัวมาหรอก
พัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
ขึ้นมาลงขึ้นมาไปชาร์จแบตไปมาชาร์จเต็มแล้วก็ขึ้นมาเอา
มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย
มันต้องตั้งค่าคืน
ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23 เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินขวาห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซอบเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อย เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเอ่
โอเคครับ FC ก็ รำเสร็จเรียบร้อยแล้วในรอบค่ำ19 นางรำ นะครับ 19 นางรำ16 นางรำกับ 3 นายรำก็เป็น 19 นะฮะ เป็นบรรยากาศยามเย็น นี่ก็รางวัลนะครับรางวัล นะครับ นิกกี้
ได้รำนะครับแล้วก็ขอบคุณ FC นะครับที่สั่งผลิตภัณฑ์นะครับให้วันนี้นะครับ ได้เป็น
พา FC เดินดูบรรยากาศเลยโหไข่ไก่นะครับเนี่ย ไข่ไก่เยอะมากๆเท่าไหร่เนี่ยไข่ไก่เนี่ย
นะครับนางรำชุดต่อไปนะครับ 9 ท่านนะครับ ก็มี1ย่าชิ
ยังมีนางรำต่ออีกนะฮะ FC ยังมีนางรำต่ออีก ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะครับวันนี้เป็นการจัดโปร เปิดผลิตภัณฑ์ด้วยของ TP นะครับก็ขอบคุณ FC ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน นะครับที่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับบริษัทมนโอมนะครับและผลิตภัณฑ์ของ TP ในเครือบริษัทมนโอมทุกๆท่าน ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วย นะครับ ก็มีโอกาสได้คงจะได้มี ให้ FC นะครับนะ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของมนโอม นะครับ ก็ฝากกับทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะติดต่อสอบถามสั่งได้นะครับในนามภูผาชัยชาแนลหรือโทรไปที่ 0927947526 นะครับหรือทักไปที่ Line @TPSkinOfficial ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ